สวัสดีค่ะ แฟนจากสำนักงานพาณิชย์จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันที่สวนมะเขือเทศปลอดสารพิษ ONA Healthy อำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ วันนี้มาพบกับพี่อมราเจ้าของสวนมะเขือเทศปลอดสารพิษ
ค่ะ
ONA Healthy ค่ะ
ค่ะวันนี้ก็จะพามาชมเกี่ยวกับโรงเรือนปลูกมะเขือเทศโดยไม่ใช้สารเคมีนะคะทางสวนก็จะปลูกมะเขือเทศหลายสายพันธุ์นะคะแล้วก็อ่าเราปลูกแบบกางมุ้งนะคะในกระถางเดี๋ยวไปชมกันนะคะว่าเป็นยังไงนะคะเนาะ
จุดเริ่มต้นที่มาเป็นมะเขือเทศไร้สารพิษอะค่ะ เริ่มมาจากไหนคะ
ค่ะก็คือตอนแรกเลยอะค่ะเราก็ปลูกผักสวนครัวทั่วทั่วไปนะคะเนาะ
ค่ะ
แล้วทีนี้เราก็พบว่าอ่าของเราอะค่ะเป็นพื้นที่ราบลุ่มแม่น้ำน่านนะคะอำเภอพิชัยเนาะเราก็พบว่าเอ๊ะทำไมมะเขือเทศอ่ามันต้องขึ้นแต่เฉพาะภาคเหนือ ที่มีอากาศหนาวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอปลูกปุ๊บเราพบว่าเราได้มะเขือเทศที่มีสีสด เข้มนะคะแล้วก็รสชาติที่ดีกว่า แล้วก็ส่วนมากคนก็จะมาเน้นเรื่องสุขภาพเนาะอ่ามะเขือเทศเนี่ย เขาจะมีอายุการเก็บเกี่ยวที่ค่อนข้างจะสั้นเนาะก็คือพอสุกปุ๊บก็จะเน่าเสียใช่ไหมคะเราก็เลยคิดเรื่องของการแปรรูปมะเขือเทศแล้วก็เป็นการเพิ่มมูลค่าของมะเขือเทศได้ด้วย
ค่ะ แล้วผลิตภัณฑ์ที่พี่แปรรูปมีอะไรบ้างคะ
ก็คือสำหรับผลิตภัณฑ์นะคะถ้ามาเที่ยวชมที่สวนหรือมาเช็คอินที่สวนมะเขือเทศปลอดสารพิษ ONA Healthy นะคะก็จะมีตั้งแต่เมล็ดพันธุ์เลยค่ะสำหรับมือใหม่หัดปลูกนะคะเนาะเอามายี่สิบห้าบาทค่ะอันนี้เนาะ แล้วก็จะมีมะเขือเทศผลสดนะคะซึ่งขาดไม่ได้เลยถ้าใครที่แบบอยากอ่าต้องการที่จะมาเก็บผลิตภัณฑ์สดที่สวนก็ได้นะคะก็ใช่ปลอดสารพิษด้วยเป็นของฝากปีใหม่ก็ได้นะคะเนาะ
ปลอดสาร ค่ะ <laughs> ผลิตภัณฑ์แปรรูปก็จะมีอะไรบ้างคะ
อันนี้เป็นน้ำมะเขือเทศสกัดแท้เข้มข้นนะคะอันนี้จะเป็นขวด เจ็ดสิบห้ามิลลิลิตร นะคะราคา สามสิบห้าบาทนะคะ ถ้าสองโหลขึ้นไปนะคะก็ฟรีค่าส่งให้ทั่วไทยเลยนะคะเนาะอันนี้หนึ่งขวดนะคะเท่ากับรับประทานมะเขือเทศผลสด สิบห้า ผลเลยนะคะเป็นแบบเข้มข้นมากนะคะแล้วก็เวลาดื่มนะคะดื่มแค่วันละหนึ่งขวดก็เพียงพอนะคะเนาะต่อไปที่อ่าอันนี้เลยค่ะก็จะเป็นตัวนี้เป็นสบู่มาร์กหน้ามะเขือเทศน้ำผึ้งแท้นะคะวิธีใช้ก็คือ เราไม่ต้องเอาน้ำราดหน้านะคะ ราดที่ก้อนสบู่แทนค่ะ ฟอกให้เกิดฟอง เอาฟองมานวดที่ใบหน้านะคะ แล้วเนื้อสบู่จะกลายเป็นครีมค่ะ แล้วก็จะมีตัวนี้เป็น Bright Serum นะคะ ถ้าเป็นตระกูลของเซรั่มเนี่ยค่ะ เราจะเน้นในเรื่องของการใช้สารสกัดจากมะเขือเทศสีดำเข้ามาเป็นสูตรด้วยนะคะ ซึ่งจะทำให้อ่าผิวนะคะ ได้รับการบำรุงดูแลมากกว่ามะเขือเทศสีแดงเป็นสามเท่านะคะ แล้วก็มี antioxidant ที่สูงกว่านะคะ ตัวนี้ช่วยในเรื่องของผิวกระจ่างใสนะคะ ตัวนี้จะเป็นโลชั่นนะคะ ตัวนี้จะมีมะเขือเทศฟักข้าวนะคะ แล้วก็วิตามิน บี สาม ด้วยนะคะ ก็ช่วยในเรื่องผิวกระจ่างใสนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวครีมกันแดดสำหรับผิวหน้านะคะ ใช้แค่นิดเดียวนะคะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของกันน้ำกันแดดแล้วก็กันเหงื่อได้ดีนะคะเนาะทาครั้งเดียวนะคะ ก่อนที่จะแต่งหน้าหรืออ่าทาแป้งแต่งหน้าเนี่ยค่ะ ก็เวลากลางวันก็ช่วยให้หน้าฉ่ำวาว ตัวนี้เป็นกันแดดผิวกายนะคะเนาะเพจเฟซบุ๊กสวนมะเขือเทศปลอดสารพิษ ONA Healthy ค่ะ แล้วก็ใครที่สนใจจะซื้อผลิตภัณฑ์หรือจะแวะชมที่สวนนะคะ ก็ขออนุญาตนัดนิดนึงนะคะเนาะแล้วก็อ่าส่วนมากแล้วทางสวนนะคะอ่าเราทำแบบครบวงจรนะคะถ้าสะดวกก็คือขออนุญาตเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์
ค่ะ
หรือว่าเป็นวันหยุดนะคะ ก็สามารถมาซื้อที่นี่ได้เลยนะคะ หรือว่าจะติดต่อผ่านอ่าทางร้าน ONA Healthy Shop ที่อำเภอพิชัยก็ได้นะคะ
วันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ